ถ้าพูดถึงบิ๊กโจ๊ก คงไม่มีใครลืมนะครับ นี่ถือว่าฉายา แมวเก้าชีวิต นะบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ตำแหน่งล่าสุดก็คือรองผบ.ตร.นะครับ ก็ถูกผบ.ตร.ลงนามคำสั่งไล่ออกกรณีที่กรรมการกลั่นกรอง พิจารณาโทษผลการสอบวินัยร้ายแรงนะครับ แล้วโยงถึงพนันออนไลน์ด้วยกตร.เห็นชอบแล้วก็กกปค.ก็ตำรวจไม่รับอุทธรณ์ด้วย แต่ว่า บิ๊กโจ๊กนี่เขาก็ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุด ขอความเป็นธรรมไม่ให้ออกจากราชการ อ้างว่าคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เดี๋ยวมีเสียงอะไรเข้ามาขออภัยท่านฟังครับ นะครับแล้วก็ ล่าสุดก็ ยื่นคัดค้านการทำหน้าที่ของตุลาการ ศาลปกครองสูงสุดบางราย นะฮะ ในแง่มุมของการเคลื่อนไหวและมุมมองทางกฎหมายจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ เดี๋ยวต้องคุยกับท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุล เพราะว่านี่คือ เรื่องของคำสั่งที่อาจจะเกิด ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการตำรวจก็ว่าได้ ท่านอาจารย์จรัญอยู่กับเราครับสวัสดีท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับผมเกริ่นนำไปอาจจะไม่ครบถ้วนนะต้องรบกวนอาจารย์ลอง เล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรอาจารย์ครับ
เพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยากทางกฎหมาย
ครับ
ปกครอง
ครับ
เรื่องหนึ่งเพราะว่า มันเกี่ยวกับกฎหมาย ที่ยากที่สุดในขณะนี้
ยากที่สุด <laughs> ครับ
เพราะเพิ่ง ปฏิรูป เป็นกฎหมายที่พยายามปฏิรูปองค์กร ตำรวจ
ครับ
พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ยังไม่เป็นที่
ครับ
รับรู้ กันทั่วไปในผู้คนนอกวงการตำรวจ แล้วก็ในวงการตำรวจเวลานี้ก็เกิดข้อขัดแย้งเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้
ครับ
จุด ที่แตกต่างกันเป็นประเด็นใหญ่ไปถึงศาลปกครองแล้วกำลังรอ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดอยู่ก็คือ ประเด็น ของมาตรา 131 วรรคหนึ่ง
ครับ
ที่ให้อำนาจ ผบ.ตร.นะฮะที่จะออกคำสั่งทางปกครอง ให้ข้าราชการตำรวจ ที่ถูกสอบสวน วินัยร้ายแรง
ครับ
หรือต้องหาว่ากระทำความผิดอาญาหรือถูกฟ้องคดีอาญา ต้องออกจากราชการไว้ก่อน เพราะว่าถ้ารอการสอบสวนเสร็จ มันจะเนิ่นนานเกินรอ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้ว ก็สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลย
ครับ
มองเห็นนะครับ มาตรา131วรรคหนึ่ง ก็จะเปิดโอกาสให้ ผู้บังคับบัญชาหรือในเคสของท่าน
ท่านรองโจ๊กอะ
รองสุรเชษฐ์นะฮะ
อาจารย์สุรเชษฐ์ครับ
ก็คือคำสั่งของท่านผบ.ตร.
ผบ.ตร.ครับ
ถูกไหมครับ ผู้ถึงแม้ท่านจะรักษา ราชการแทน
ณเวลานั้น
ในขณะนั้น
ครับ
ก็มีอยู่ในฐานะของผบ.ตร.ท่านก็อ้างว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของ
ครับ ครับ
ท่าน รองสุรเชษฐ์ แล้วเมื่อมีคำสั่งท่านออกคำสั่งสองคำสั่งในวันเดียวกัน
ครับ
คำสั่งแรก คือสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ท่านรองสุรเชษฐ์
ครับ
โดย อ้างเหตุว่ามีส่วนพัวพันกับ
อืม
การกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
ครับ
ใช่ไหมครับ ของบริษัทอะไรล่ะบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งอะบริษัท
อืม
MPK Master อะไรแถวนั้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็จึงให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
อืมครับ
แล้วก็ ในวันเดียวกันนั้นเลยออกคำสั่ง
ครับ
ลำดับต่อมาให้ รองสุรเชษฐ์ ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
ในหลังจากที่ได้ตั้ง คณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้ว
ครับ
ซึ่ง ท่านก็ใช้ ฐานอำนาจตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา131วรรคหนึ่ง นะครับ ท่านรองสุรเชษฐ์ ท่านก็ คัดค้านแล้วนำความไปฟ้องศาลปกครองเป็นคดีนี้โดยท่านอ้างหลักใหญ่ หลักประการแรก ท่านอ้างมาตรา120วรรค4ครับ
ครับ
120วรรค4
120วรรคสี่
ครับถ้าขึ้นจอได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับไม่แน่ใจน้องขึ้นได้ไหมครับ
ในระหว่างการสอบสวน ก็หมายถึงสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับ
ครับ
ผู้บังคับบัญชาจะนำเหตุแห่งการถูกสอบสวน มาเป็นข้ออ้างในการดำเนินการใดให้กระทบต่อสิทธิ์ของผู้สอบสวนไม่ได้ เว้นแต่ผู้บังคับบัญชาจะสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ราชการ สั่งให้ ราชการ ครับ
ตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวน
ครับ
ก็คือเงื่อนไขของมาตรา 120 วรรค 4 ก็คือเมื่อตั้ง คณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงของข้าราชการตำรวจคนใดแล้ว
ครับ
ผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ ตามข้อเสนอแนะ
อืม
ของคณะกรรมการสอบสวน
ครับ
ก็ข้อต่อสู้ของท่านรอง สุรเชษฐ์ก็คือ ก็เขาถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้ว
ครับ
นะถ้าจะให้เขาออกก็ต้องรอความเห็นของคณะกรรมการสอบสวน มองเห็นไหมครับเสียก่อน
ครับ
เพื่อ ป้องกัน การที่จะเอา กระบวนการทางวินัยร้ายแรงเนี่ย มาเป็นเหตุกลั่นแกล้ง สั่งให้คนออกจากราชการไว้ก่อนได้ง่ายๆซึ่งมันเป็น แนวปฏิบัติและ หลักกฎหมายตำรวจเดิม ซึ่งก็ทำให้ ข้าราชการตำรวจของประเทศไทยจำนวน 2-3 แสนคน ต้องหวั่นเกรง อำนาจนี้ของผู้บังคับบัญชา ด้วยเหตุนี้ ในการปฏิรูปหรือปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ ในวาระการปฏิรูประบบการยุติธรรม ของไทยเนี่ย จึงได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ฉบับนี้ออกมา
ครับ
โดยมีเจตนารมณ์ชัดเจนว่า เพื่อ ที่จะ ให้ เกิดความเป็นธรรม แก่ข้าราชการตำรวจ ทั้ง 200,000 300,000 คนนั้นนะครับ
ครับ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม นะครับ ในกรณีที่ จะบริหารกิจการเนี่ย เจตนารมณ์สำคัญเพื่อให้การจัดระเบียบ ข้าราชการตำรวจ เป็นไปตามหลักนิติธรรม และให้เกิดความเป็นธรรม
ครับ
อย่างนี้นะครับ ก็เห็นชัดว่า ดึงเอาเรื่อง หลักนิติธรรมและหลักความเป็นธรรมเข้ามา เป็นหลักในการบริหาร จัดการ ในกิจการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยุคใหม่นี้ และยังได้ ระบุต่อไปว่าในการที่จะดำเนินการทางวินัย มาตรา 60 วงเล็บ 4 ก็บัญญัติชัดเจนว่า ในการดำเนินการทางวินัย
ครับ
จะต้องเป็นไปด้วยความยุติธรรมและโดยปราศจากอคติ
ฮะ ครับ
มองเห็นนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อคุ้มครอง ให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมแก่ข้าราชการตำรวจทั้งหมด
ครับ
เนี่ย ก็ปรากฏว่า ปัญหานี้ ขึ้นสู่การ วินิจฉัยชี้ขาดของศาลปกครองสูงสุดเร็วๆนี้แหละนะฮะ
เร็วๆนี้นะครับ
ก็ไม่คงมาอีกไม่นานเพราะว่า เรื่องมันก็งวดมาเต็มที่ละ
ครับ
เท่าที่ผมได้ข้อมูลจาก คำความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ท่านอดีตนายกเศรษฐา ส่งข้อหารือไปยังกฤษฎีกา
ครับ
นะครับ ก็ทางกฤษฎีกา ทำความเห็น มีมติในเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2567 นะครับ
2567ครับ
ก็ปีที่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ มีความเห็นว่าการที่จะ สั่งให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเขาแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ
โดยหลักยุติธรรมความเป็นธรรมและหลักนิติธรรมเนี่ย ต้องฟังความเห็นและข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเสียก่อน
ครับ
จะไปสั่งโดยพละการซ้อนเข้าไปตั้งกรรมการสอบสวนปั๊บยังไม่ทันรู้เห็นอะไรเลยออกจากราชการละ
ไม่ได้นะ
นึกออกไหมครับ มันไม่เป็นธรรมสำหรับคนที่
ครับ
คล้ายๆจะถูกเอามาตรการทางวินัยเนี่ย ไปกลั่นแกล้งเปิดทางให้ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน นี่ก็เป็นข้อต่อสู้กฎหมายก็มีสองมาตราที่สำคัญนะ131 วรรคหนึ่ง
131 วรรคหนึ่งครับ
เป็นฐานอำนาจของผู้ใช้อำนาจสั่ง ของท่านผบ.ตร.สั่งก็ใช้ฐานอำนาจนี้เป็นหลัก เพราะว่าสั่งได้สองอย่าง
ครับ
เห็นไหมฮะ ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วหรือมีข้อถูกกล่าวหาหรือฟ้องร้องว่ากระทำผิดอาญา อย่างใดอย่างหนึ่งก็ ให้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้โดยไม่ได้บอกว่าจะต้องอยู่ในบังคับมาตรา
ได้
120 วรรค 4
ครับ
อันนี้ฐานคิดและฐานอ้างอิงในทางกฎหมายก็พอมีนะ แต่อีกด้านหนึ่ง พอคำนึงถึงเจตนารมณ์ของ การปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ คำนึงถึงมาตรา 60 วงเล็บ 4 ว่าการที่จะใช้มาตรการทางวินัยเนี่ยมาเปิดทาง ทำให้ ผู้ถูก
ต้อง
ตั้งกรรมการเขาถูกกระทบกระเทือนสิทธิ์เนี่ย
ต้องออกต้องออกจากราชการก่อนครับ
ครับต้องกระทำด้วยความ ยุติธรรมและปราศจากอคติ เห็นไหมครับ ดังนั้น ความเห็นด้าน ที่ตรงข้ามก็คือต้องอยู่ภายใต้บังคับ ประกอบกับมาตรา 120 วรรค 4 ว่าในระหว่างที่ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเขาแล้วจะให้เขาออกจากราชการไว้ก่อน ก็ต้องผ่าน มีเงื่อนไขให้กรรมการสอบวินัยเขาทำความเห็นเสนอแนะขึ้นมา ถ้ายังไม่มีข้อเสนอแนะ ก็จะไปสั่งเขาออกฉับพลันทันทีเนี่ย มันเหมือนใช้กระบวนการ ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงคล้ายๆเป็นข้ออ้างในการที่จะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
นี่ก็มองความเห็นทางด้านนี้เนี่ย ก็คือพูดง่ายๆเป็นฐานกฎหมายฐานอำนาจทางกฎหมายที่ท่านรองสุรเชษฐ์ใช้ในการต่อสู้คดีนี้ ที่ศาลปกครอง นะฮะแล้วก็ เหตุผล ผมก็มาดูเหตุผลว่านอกจากเจตนารมณ์ที่ว่า จะต้องทำให้การบริหารราชการ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามหลักนิติธรรม และคุณธรรมเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่ามันน่าจะใช้สองมาตราเนี้ยประกอบกัน
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะถ้าใช้มาตราเดียวตาม131 วรรค 1 นะครับ
มันยากจะบรรจบกันนะครับ
ใช่ไอ้120 วรรค 4ก็เป็นหมันนะ
ใช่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 
ถูกไหมครับมันการใช้กฎหมายเราก็มีหลักพื้นฐานว่า จะต้องใช้กฎหมายพยายามใช้ให้มัน มีผลบังคับได้จริง อย่าตีความใช้ไปในทางทำให้กฎหมายมันหมดสภาพบังคับ อันนั้นก็
อืม
เป็นเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือ หลัก ที่บอกว่าจะต้องทำ โดยยุติธรรม ปราศจากอคติ และต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมเนี่ย มันมีประเด็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ขึ้นมาจากข้อมูล ที่ เห็นได้อะ โดยทั่วไปเวลาเนี้ยก็คือว่า ในขณะ ที่เกิดข้อพิพาทเรื่องนี้เนี่ย ท่านรองสุรเชษฐ์ ดำรงตำแหน่งเป็นรองผบ.ตร.
ผมว่าครับ
คนที่หนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมครับ ส่วนท่าน
ใช่ครับ
ที่สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตอนนั้นเนี่ย ท่านอยู่ในฐานะรองอันดับสอง
อ่า อันดับสองอ่าครับ
ถ้า ท่านรองหนึ่งอยู่ดีมีสุข เดี๋ยวพอ ตุลาที่จะถึงในปีหน้ามั้งนะครับ ท่านหรือความจริงก่อนด้วยซ้ำนะครับ เวลา
อืม
ตำแหน่งผบ.ตร.ว่าง
ก็จะอาวุโสก่อนใช่ไหม
ใช่พรบตำรวจ2565เนี่ย บัญญัติชัดเจนว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยต้องคำนึงถึงอาวุโส
อาวุโส
เนี่ยข้อแรกเลยฮะ เงื่อนไขข้อแรกต้องคำนึงถึงอาวุโสก่อน เพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างไล่เลี่ยกัน ก็ต้องให้
เอาประสบการณ์
โอกาสกับ รองหนึ่งก่อน
ครับ
แต่ถ้ารองหนึ่งขึ้น รองสอง หมดโอกาสเลยครับ เพราะท่านจะต้องเกษียณก่อนแน่ๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่
อืม อ่า
รองหนึ่งถูกออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
มันก็เท่ากับเปิดช่องทางให้ถ้าตำแหน่งว่างรองสองก็จะเป็นอาวุโสที่สุด ก็ขึ้น
อ่า
สู่ตำแหน่งผบ.ตร.ได้
ครับ
ซึ่งก็ช่วยไม่ได้นะถ้าคนอื่นเป็นคนสั่งให้รองหนึ่งออกจากราชการไว้ก่อน แต่เรื่องนี้ข้อเท็จจริงมันชัดเจนว่า ท่านรองสองเนี่ยแหละ ในฐานะที่ รักษาการแทนผบ.ตร.เพราะ ท่านผบ.ตร.คนในขณะนั้นตัวจริงและท่านรองหนึ่งถูกท่านนายกอดีตนายกเศรษฐาออกคำสั่ง สำนักนายก ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินใช้อำนาจนายกสั่งให้ทั้งสองท่านนั้น คือทั้งท่านผบ.ตร.
และ
อ่า
รองหนึ่ง
ครับ
ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายก
ก็โดนแขวนทั้งคู่ตอนนั้น
เห็นไหม ใช่ครับเพราะฉะนั้น ตำแหน่งผบ.ตร.ในขณะนั้นมันก็ว่าง
ครับ
แล้วจะให้ใครรักษาการท่านรองสองก็จะเป็นอาวุโสสูงสุดก็จึงเป็นผู้รักษาการพอท่านเป็นผู้รักษาการแล้ว
ต้องให้รองสอง ครับ
ท่านนั่นแหละ สั่งออกคำสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง ท่านรองสุรเชษฐ์
ครับ
และในวันเดียวกันก็ออกคำสั่งให้ท่านรองสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อน
ไว้ก่อนอืม
โดยไม่มีข้อเสนอแนะ จากคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง โอเคนะ
ครับ
ทีนี้มันเป็นยังไงมันทำให้เกิด ข้อมูลที่ไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้ปรากฏมาก่อน จากการเผยแพร่ ในข้อเท็จจริงในคดีนี้นี่ก็คือตัวอย่างชัดเจนของหลัก conflict of interest
ครับ
คือท่านรักษาการเนี่ย ท่านสั่งสอบวินัยร้ายแรงแล้วสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย ท่านได้ประโยชน์ถูกไหม
อืมอืมเพราะท่าน
ถูกไหมครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆแต่
ครับ
ในใจท่านน่ะ จะเจตนาอย่างไรไม่มีใครรู้ท่าน
ครับ
จะเจตนาบริสุทธิ์ทำไปตามหน้าที่
ก็เป็นไปได้ ครับ
โดยท่านเชื่อมั่นในมาตรา131วรรคหนึ่ง ที่บอกว่าให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้โดยไม่ได้บอกว่าต้องไปฟัง
ครับ ครับ
ข้อเสนอแนะจากกรรมการวินัยก่อน
ครับ
เนี่ย
อาจารย์ถ้าขออภัยเราเหลือประมาณสักครึ่งนาทีอาจารย์ช่วยสรุปมุมมองอาจารย์ว่าเรื่องที่ควรเป็นยังไงดีครับอาจารย์ครับ
แต่ ครับ ใช่ ผลก็คือพอมันทำไปโดย conflict of interest มันก็ไปขัดต่อหลักนิติธรรม
ครับ
ขัดต่อหลักนิติธรรมก็ขัดเจตนารมณ์ของพรบตำรวจแห่งชาติ
อืม ครับ
ขัดพรบตำรวจแห่งชาติไม่สำคัญเท่ากับว่าไปขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 3วรรค2 เพราะหลักนิติธรรม
อ๋อ ครับ
ได้มีฐานะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญไปแล้วมาตรา 3วรรค2รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับ
ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญกฎหมาย
ครับ
และหลักนิติธรรม
ได้ครับขอบ
นี่นะครับนี่แหละครับทำให้
ครับ
ความเห็นฐานอำนาจ
ครับอาจารย์
ทางกฎหมายของท่านรองสุรเชษฐ์แข็งขึ้นเลยครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์เวลาหมดพอดีทั้งอาจารย์จรัญและผมลาท่านผู้ฟังไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ